ก็คือหนึ่งอย่าตกเป็นธาตุมงคลตื่นข่าวตามพระพุทธสอนพออันนี้ก็มีข่าวนี่อ้ดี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 แล้วก็ลงมพวกนี้ลดโรคฟีเวอร์ก็คืออย่างนี้แหละมงคนตื่นข่าวนี่แหละแล้วที่ไม่ได้เรียนไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้กลายเป็นคนที่ไม่เป็นตัวของตัวเองนะเชื่อตามข่าวลือข่าวอะไรไปเรื่อยแล้วก็ไปเป็นแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นคนแบบนั้นไปเพราะเราก็ต้องประมาณ นะมันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรแล้วก็จะไปฟีเมอร์อะไรก็เข้านักหนานะก,ก็ต้องเอาอะไรที่พอไปพอเป็นฟังดูถึงโอ,อกาสถึงโอกาสถึงเวลาถึงอะไรที่จะมันสมควรก็ค่คอยว่ากันนะเพราะฉะนั้นเรารักตัวกลัวตายหรือว่ารักตัวอะไรมากหรือว่าตะกลาตะกรามเห็นแก่ตัวมากมันก็แรงมันก็มากเอง แต่ถ้าเราไม่ได้ไปรักตัวกลัวตายหรือว่าเห็นแก่ตัวมากมายอะไรมันก็ไม่กระดีกระดาเกินการมันก็อยู่ที่ความจริงเหมือนกันมันก็ต้องพยายามดูตัวเองอ่านตัวเองกําหนดเองว่าเรานี่แม่มันเห็นแก่ตัวมันเห็นรักตัวกลัวตายหรือว่ามันกระดีกระดามันจัดจ้านอะไรเกินไปไหมถ้ามากไปเราก็ควรลดตัวเองบ้างการป่วยเนี่ยมันซับซ้อนลึกซึ้งเยอะนะ เอาอย่างอมรเนี่ยหรืออีกคนหนึ่งตอนนี้เราก็อนุโมทนาเขาเป็นแมวสิบชีวิตไม่ใช่แมวเก้าชีวิตเท่านั้นเพราะว่าคนนี้นี่ยิ่งอมอนเพราะเป็นมะเร็งมาแล้วสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะเทียนพุทธหลังสุดนี่ก็ว่าตายแน่ลาแล้วพอท่านผมคงไม่ไหวแล้วล่ะลาหมดแลวลาครอบครัวลูกมียลาหมดแล้ว,ลลว,วลมลมลไม่ไหวแล้ว หมอก็บอกว่าเออเอไปตายที่กลับไปบ้านนะไปตายที่บ้านเถอะก็กลับมาบ้านก็ไม่ไปแล้ะมาอยู่สติอโศกเขาก็จัดห้องให้เสร็จแล้วมาก็มาฟังเทศฟังธรรมเกิดคือคนนี้เขาเจโตแบบปแบบปลกๆอะ่ะเขามีอะไร <c oughs> รอดชีวิตมาด้วยออพลังงานพิเศษเนี่ยนะมันปาฏิหาริย์เนี่ย มาคราวนี้ก็ฟังทำแล้วมันขับทำลึกซึ้งเลยเขาก็ฟังออกฟังได้ฟังทันได้โอ้โหหายวันหายคืนจากวันนั้นอาตมาก็าไปเยี่ยมพอดีเขาก็ปล่อยฟังแล้วโอ้โหท่าทางสดชื่นขึ้นเยอะเลยอะไรไดจดีขึ้นจะตายแล้วมันฟื้นขึ้นมาได้ยังไงจากธรรมะแท้เลยเสร็จแล้วเขาก็โอ เมื่อได้แล้วก็กขึ้นมาโอ้ตอนนี้ก็มาเทอดไดลายเลยใหญ่เลยอะไรแต่อะไระไปตามภาษาเขากนั่งปลอไปสุดท้ายก็จบบอกว่าเอาไปถึงเวลามดเขาที่จริงหมอไล่มาแล้วไม่ได้นัดหรอกไม่ได้นัดไปตรวจอีกแล้วพอหมอเขาไล่มาแล้วเขารู้แล้วว่าไม่ตรงไปแล้วแหละหาโรงไว เขาก็พอมันพอทำมนออัตมาก,ก็บอกอ่าเขดีแล้วขึ้นมามแล้วก็ประมวลแล้วเปฏิบัติไปประมวรแล้วสักเวลาวันเวลาประมวลเห็นว่าเราบรรเทาเยอะแล้วก็ไปตรวจดูอีกทีนึงให้ไปให้หมอเขาตรวจดูอีกทีเขาก็กะวันเวลาไปตรวจทีปรากฏว่ายังไม่ตายมาดูท่าทางแข็งแนงก็เก่าตรวจอีกเอา้มามเรล็งมันลด มะเร็งมันลดลงคุณไปทําอะไรมาแกก็เล่าใหญ่เลยธรรมะปฏิหารเล่าอ๋อไปอยู่ยงี้ไปเจอ,องี้แล้วก็กินอย่างงี้อยู่อย่างงี้อะไรงี้งี้งี้หมอเขาก็ไม่ค่อยศรัทธาหรอกเขาไม่เชื่อพวกเราหรอกเขาก็ฟังแต่เขาก็ได้รับเข้าข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วหมอก็นี่ก็คนหนึ่งอ่าอย่างกมอน,นี่ก็เหมือนกันนะเป็นเรื่องธรรมะ พราะงั้นเรื่องที่มันธรรมะเนี่ยมันมีทั้งสายเจโตและสายปัญญาสายปัญญามันก็จะมีเป็นเชิงปัญญาที่มันรู้สายเจโตมันก็รู้ได้เหมือนกันโดยแบบเจโตและเมื่อใช้เจโตเนี่ยซึ่งเป็นภาวะที่ลงตัวถูกสภาวะหรือมีกําลังมันมีพลังมีกําลังพอมันก็ช่วยได้นะอัตมาไปโปรดคนที่ป่วยหนักๆเนี่ยจะโปรดว่าให้วางใจ ว่างไม่ต้องทำไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องกลัวตายกลัวนี่กินพลังงานเยอะนะพลังงานเวลาคนป่วยยิ่งกลัวตายนี่ยิ่งเสียพลังงานยิ่งตายไวเพราะอย่ยไปกลัวหนึ่งแล้วก็จะไปห่วงไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดอะไรอีกว่าง่ว่างพลังงานจะเติมมาเต็มเลยพลังงานมันก็จะรวมตัวกันมาเต็มเลยธรรมชาติของชีวิตเนี่ย มันรักษาตัวมันเองตลอดเวลารักษาตัวมันเองเก่งมากเลยเพราะเราไม่ไปสูญเสียด้วยความอุปทา,านยึดนั่นยืนนี่อย่างน,น้นอย่างนี้กังวลอย่างน้นระแวงอย่างนี้อยากได้อย่างโน,น้นโกอย่างนี้ไม่มันตะกะตะกรารอย่างโน้นอย่างนี้อีกอะไรเนี่ยมันเป็นตัวจ่ายทั้งนั้นเลยมัน้าเผอว่าผู้ได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็รวบรวมจิตไม่ค่อยอะไรนะักสายเจโตเขาก็ทําได้ มันสายเจตโตถึงจะมีปาฏิหารมากกว่าสายปัญญาด้วยซ้ำสายปัญญาพอร,รวบรวมจิตได้ติดเหมือนกันเนี่ยก็มีพลังที่ไปช่วยแค่พลังงานของจิตไม่สูญเสียคอรี่แตกกระแสะออกไปฟู้เสียเลยยิ่งกังวลยิ่งกลัวตายยิ่งอะไรต่ออะไรต่างๆนานายิ่งโกรธคนนั้นเคืองคนนี้ยิ่งห่วงอโนอนห่วงอันนี้ไม่ช้าไม่นานก็ตายคนพวกนี้ ฟุ้งซ่านวุ่นวายนะสรุปแล้วการจะรักษานี้ททำใจให้ว่างดีที่สุดนะทำใจให้ว่างเพราะฉะนั้นหมอเขียวนี่ใช้ธรรมะใช้อะไรแต่แมาสอนให้ว่างให้ว่างคนที่ได้เยอะจึงมีอภินิหารเยอะ